ค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชนิดาวรรณแสงขำเป็นครูประจำชั้นอนุบาล1/3 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวไปกับคุณครูใหม่นะคะ ไปเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ 18 หน่วยการเรียนรู้เรื่องประเทศและสมาชิกอาเซียนค่ะ สิ่งที่เด็กๆควรรู้นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 เรื่อง เรื่องที่ 1 ชื่อและธงชาติของสมาชิกอาเซียน เรื่องที่ 2 ดอกไม้หรือต้นไม้ประจำชาติของสมาชิกอาเซียนค่ะ เรื่องที่ 3 สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสมาชิกอาเซียนค่ะ เรื่องที่ 4 สัตว์ประจำชาติของสมาชิกอาเซียน เรื่องที่ 5 เพลงชาติของสมาชิกอาเซียนค่ะ ในวันที่ 1 เด็กๆจะได้มาเรียนรู้ชื่อรูปธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน มีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ ประเทศพม่า เป็นธงชาติ 3 สี รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีเหลือง สีเขียว และสีแดง กลางธงมีรูปดาว 5 แฉก สีขาวขนาดใหญ่ ประเทศที่ 2 คือประเทศไทย เป็นธงชาติไทย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ใช้สีหลักในธง3สี คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ธงชาติประเทศที่ 3 คือประเทศลาว เป็นธงพื้นสีคราม แถบแดง และวงเดือนสีขาว อยู่กึ่งกลางของธงชาติ ประเทศที่ 4 ธงชาติประเทศกัมพูชา มีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน พื้นธงแบ่งตามแนวยาวเป็น3ริ้ว โดยริ้วกลางนั้นเป็นพื้นสีแดง กว้าง2ส่วน มีรูปปราสาทหินนคร วัดสามยอด สีขาวอยู่ตรงกลางค่ะ ที่ 5 ธงชาติประเทศมาเลเซีย มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยม ผืนผ้า กว้าง1ส่วน ยาว2ส่วน พื้นสีแดงสลับสีขาว รวม 14 แถบ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน มีมุมธงด้านคันธง มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีน้ำเงิน กว้าง 8 ใน 14 ส่วนของพื้นด้านกว้าง และยาวกึ่งหนึ่งของพื้นธงด้านยาว ประเทศที่ 6 ประเทศเวียดนาม พื้นธงเป็นสีแดง ตรงกึ่งกลางมีรูปดาว 5 แฉก สีเหลืองทองคือนักปราชญ์ ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้า และทหาร สีแดงหมายถึงการต่อสู้เพื่อกู้เอกราชของชาวเวียดนาม ดาวสีทองหมายถึงการชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์ ประเทศที่ 7 ธงชาติประเทศฟิลิปปินส์ มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 1 ส่วน ยาว 2 ส่วน ตอนต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว ภายในมีรูปดวงอาทิตย์รัศมี 8 แฉก ล้อมด้วยดาว 5 แฉก 3 ดวง ตามมุมของรูปสามเหลี่ยม ส่วนสีเหลืองของธงนั้นเป็นแถบแบ่งครึ่งตามด้านยาวของธงครึ่งบนพื้นสีน้ำเงิน ธงชาติประเทศอินโดนีเซีย เป็นธงที่มีต้นแบบมาจากธงประจำ เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 2 ส่วน ยาว 3 ส่วน พื้นธงเป็น 2 ส่วนตามแนวนอน ครึ่งบนแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ ครึ่งล่างสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม ประเทศที่ 9 ธงชาติประเทศสิงคโปร์ เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 2 ส่วน ยาว 3 ส่วน ประกอบด้วยแถบ 2 สี แบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง มีมุมธงบนด้านคันธง มีรูปพระจันทร์เสี้ยว มีรูปดาว 5 แฉก 5 ดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า รูปเหล่านี้เป็นสีขาว ประเทศที่ 10 ธงชาติประเทศบรูไน เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำ วางพาดตามแนวทแยงมุม โดยสีขาวอยู่บน สีดำอยู่ล่าง กลางธงนั้นมีภาพตราแผ่นดินของประเทศบรูไน 2 ดอกไม้ประจำชาติประเทศสมาชิกอาเซียน มีทั้งหมด 10 ประเทศ ประเทศพม่า ดอกประดู่ เป็นดอกไม้สีเหลืองทอง สีสันสวยงาม ประเทศไทย ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ มีสีเหลืองเป็นพวง ประเทศลาว ดอกจำปาลาว หรือดอกลีลาวดี ลักษณะเป็นดอกสีขาวและสีเหลืองค่ะ ประเทศกัมพูชา คือดอกลำดวน เป็นดอกที่มีสีขาวปนเหลืองนวล กลีบดอกหนา ประเทศมาเลเซีย คือดอกพุระหงส์หรือดอกชบา เป็นดอกที่มีสีแดงสดใส เวียดนาม คือดอกบัว กลีบของดอกบัวเป็นสีชมพู ประเทศฟิลิปปินส์คือดอกคูณแก้ว เป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ประเทศอินโดนีเซีย คือดอกกล้วยไม้ราตรี เป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสีสวยงาม ประเทศสิงคโปร์คือดอกกล้วยไม้แวนด้าจะมีสีม่วงแดงสดใส ประเทศบรูไนคือดอกชานชวา หรือดอกชิมปอ เป็นดอกไม้สีเหลือง สดใสสวยงาม 3 เราจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ตาแผ่นดิน มีดังนี้นะคะ ประเทศพม่าจะมีรูปดาวอยู่ด้านบน ประเทศไทยเป็นรูปตาครุฑ ประเทศลาวมีรวงข้าวทั้งสองฝั่ง ตาแผ่นดินซึ่งแปลว่า ประชาธิปไตย สันติภาพ เอกราช ไปเป็นกัมพูชา เป็นรูปฉลองพระองค์ ประเทศมาเลเซียจะมีเสือโคร่งอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวามือ ประเทศเวียดนามมีดาวสีเหลืองปนรูปสีแดง มีรูปเฟืองและรวงข้าวนั่นเองค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์มีลักษณะพระอาทิตย์มีรัศมี 8 แฉก ประเทศอินโดนีเซียมีตาพญาครุฑปัญจสิงห์ ประเทศสิงคโปร์มีสัญลักษณ์สำคัญหลายๆอย่าง มีความหมายว่าสิงคโปร์จงเจริญ และสุดท้ายประเทศบรูไนเหมือนกับธงชาติของประเทศนั่นเองค่ะ วันที่ 4 เราจะเรียนรู้เรื่องสัตว์ประจำชาติของสมาชิกอาเซียน มีดังนี้ค่ะ ประเทศพม่า เสือโคร่งอินโดจีน ประเทศไทย ช้าง ประเทศลาว ช้างเหมือนกันค่ะ ประเทศกัมพูชา กูปี ประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายู นั่นเองค่ะ เป็นประเทศเวียดนาม ควายน้ำ ประเทศฟิลิปปินส์กระบือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ควายคาราบาว ประเทศอินโดนีเซีย มังกร โดโมโด ประเทศสิงคโปร์ สิงโต ประเทศบรูไน เสือโคร่งค่ะ ที่ 5 เพลงชาติสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศค่ะ ประเทศพม่า เพลงคาบา มาจี ประเทศไทย เพลงชาติไทย ประเทศลาว เพลงชาติลาว ประเทศกัมพูชา เพลงนครราช ประเทศมาเลเซีย เพลงเนการากู ประเทศเวียดนาม เพลงเตียนเกวิงกา ประเทศฟิลิปปินส์ เพลงรูปังฮินิลัง ประเทศอินโดนีเซีย เพลงอินโดนีเซียรายา ประเทศสิงคโปร์ เพลงมาจุระซีงาปุรา ประเทศบรูไน เพลงอัลล็อกปริหารากันซุนดาน เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับบทเรียนไปกันเยอะใช่ไหมคะ คุณครูก็ขอฝากไว้กับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปเรียนรู้ หรือเข้าไปทำการบ้านด้วยนะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ